ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์ม BOOGARHAHUIHA นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ผมเอาไว้เล่นยามพักผ่อนนะครับผม ก็นะครับ ตอนนี้ฟาร์มของบูก้านะครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตรงนี้ครับผม ครัวเอเชียฮะ ซึ่งตอนนี้เราสามารถทำอาหารจานผัดได้นะครับ ก็ดูจากเครื่องเครื่องปรุงแล้วก็มี อ่า มีข้าวสาลีแล้วก็มีเห็ดนะครับ แล้วก็มีไม้เสียบ ก็คือไอ้ไม้เสียบนี่น่าจะทำเป็นตะเกียบนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะฮะ อีกอันนึงนี่ยังเปิดไม่ได้เพราะว่ายังเลเวลไม่ถึงนะครับผม แล้วก็ไอ้ส่วนนี้คราวที่แล้วงานทำแยมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำไปพอสมควร แต่แต่ว่ายังไม่มีออเดอร์อะไรมาสั่งของนะฮะช่วงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับมันมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมานะฮะ ก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับผม นี่ฮะ เป็นกิจกรรมอะไรที่ขายเกี่ยวกับพวกร้านกาแฟครับ มีกาแฟ มีกาแฟ มีวานิลานะครับ อย่างเงี้ยฮะ เรา เราสามารถจะได้เมล็ดกาแฟ เมล็ดวานิลา หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือเป็นอะไรนะ เฮลอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเนี่ย เฮลเซลนัทนะครับ ซึ่งสามอย่างนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ได้มาจากตรงนี้ฮะ เป็นเครื่องทำปุ๋ยซากพืชครับ ซึ่งเราจะได้เม็ดมาเหมือนที่เมื่อกี้ที่เรากดมาดูฮะ ซึ่งด้านบนเห็นไหมฮะ ปุ๋ยซากพืชเนี่ย แล้วเอาไปเปลี่ยนเป็นเมล็ดได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเมล็ดกาแฟ เมล็ด อ่า เฮลเซลนัท หรือว่าเมล็ดของอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ วานิลาครับผม ซึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมได้เอาเมล็ดมาปลูกเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือตรงอันนี้ฮะ น่าจะเป็นวานิลาแล้วก็กาแฟนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ขออนุญาตที่จะ อ่า หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวใช่ไหมฮะ ที่เราปลูกเอาไว้เมื่อกี้เนี้ย เราก็มาทำการแปรรูปก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เรามีกาแฟที่เอาไว้ใช้ ใช้ใน อ่า เมนูกาแฟนะครับ กับไอ้ตรงนี้นะครับ ซึ่งปริมาณก็ยังไม่พอใช้นะครับ ผมว่า ตอนนี้ที่น่ามีปัญหาคือตัวนี้ครับ วานิลาครับ ซึ่งเรามีแค่สามกระปุก ปกติส่วนใหญ่เห็นใช้ใช้ครั้งละสองกระปุกนะ เพราะฉะนั้นเราควรจะปลูกวานิลาเพิ่มฮะ เราเปลี่ยนเมล็ดเมื่อกี้นี้เป็นวานิลาฮะ นี่ฮะ แล้วก็กาแฟนี่ก็ใช้บ่อย อ้าว ตอนนี้มีเม็ดเดียวก็ใช้เม็ดเดียวไปก่อนครับ แล้วก็ใช้หยดน้ำเพื่อเพิ่มปริมาณในการผลิตขึ้นมาครับ อาจจะได้เป็นสมมติปกติเนี่ยอาจจะได้ต้นเดียว แต่ว่ารดน้ำนะครับ อาจจะได้เป็นสองต้นนะครับ แล้วก็ quest กาแฟนี่ดียังไงฮะ นี่ฮะ ถ้าทำตามที่บอกนะครับ ซึ่งผมเก็บไปบ้างแล้วนะครับ ก็คือสามกล่องเนี้ย หีบตกแต่งนะครับ หีบสัตว์ แล้วก็หีบชิ้นส่วนอัปเกรด ตอนนี้ก็มันจะได้หีบชะมดต่างแดนนะครับ แล้วก็เหลือหีบสัตว์กับอีเห็นข้างลายนะครับ นี่ครับ เป็นข้างลายนี่เป็นสัตว์ที่ว่าระดับสามดาวนะฮะ มันจะช่วยผมในการที่ผมเนี่ยไปเล่น quest ที่ว่าสัตว์อะไรนะ สัตว์ป่าอะไรผม สัตว์ป่าอะไรลึกลับเหรอ สัตว์ป่าแดนไกลอะฮะ อยู่ตรงนี้ฮะ อ่ะ ไอ้ <laughs> สัตว์ป่าต่างแดนนะครับ เนี่ยฮะ อันเนี้ย โอเคเลย โห ยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า เกือบจะเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะลองทำ quest นี้เสร็จนะ quest ที่แปดเนี่ย เพราะมันจะได้กุญแจด้วย ตอนนี้ปริมาณมันก็พอที่จะน่าเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ได้ด้วย โอ้ นี่ครับ จะเล่นต่อไหมฮะ ประเด็นคือจะเล่นต่อไหม เล่นไปเลย เพราะตอนนี้เราไม่มีเมนูอะไรที่ทำอีกแล้วนะครับ เนื่องจากสาเหตุว่าเรามุ่งทำแต่ร้านกาแฟนะครับ ตอนนี้กดเหมือนเดิมไปซ้ำๆฮะ ถ้ามันได้มันก็ได้ ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้ครับ อย่างเงี้ยอดฮะ เพราะได้กดเลือกได้แค่สองหีบจากห้าหีบ เอ้ย อ่า สอง สองอย่างจากห้าอย่างนะครับ ก็ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าสัตว์เราก็มีแต่ตัวกระจอกๆนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวกลับไปที่ตรงสวนเราต่อนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เดี๋ยวดูคำสั่งซื้อก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะครับ โอเค เสร็จแล้วชิ้นหนึ่งฮะ เดี๋ยวไปส่ง นี่ครับ อ๋อ พอดีเลยครับ ได้ไอ้บ้านชะมดต่างแดนมาตั้ง เนี่ย สวยไหมฮะ แล้วก็กาแฟอันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้ผมได้แอบทำไว้แล้ว เพราะผมใช้ สิบ แต้ม Energy ในการขอดูว่าเมนูต่อไปเขาสั่งอะไรฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมี สิบ แต้ม Energy อยู่ เราก็กดไปเลยฮะ เราก็แอบเห็นว่า อ๋อ เป็นกาแฟแบบนี้เว้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราทำเมนูนี้ก่อน เพราะว่ามันต้องรีบใช้ครับ ก็คือ Biscotti Hazelnut นะฮะ ซึ่งกำลังทำอยู่ขาย สิบเจ็ด นาที ในระหว่างนี้นะครับ เราก็มาทำกาแฟเมื่อกี้นี้ฮะ เห็นไหมฮะ กาแฟไข่นะครับ โอเค เครื่องมือพร้อม เราก็กดทำ สิบ นาทีได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ครับ ไวมากฮะ quest เรือเหาะนี่ครับ ผมจำได้ว่าผมเพิ่ง เพิ่งเสร็จ quest ไปเมื่อตอนเย็น ตอนเช้ามันมาอีกรอบนึงฮะ โคตรเร็วอะฮะ คงแสงว่ามันเป็นแบบ มันมีทุกวันว่ะเนี่ย quest อันเนี้ย เห็นป่ะ มันเขียนว่าสัปดาห์ที่หนึ่งทับสี่นะครับ คราวที่แล้วผมก็ต้องนั่งทำคนเดียวในกิลด์เลยฮะ แม่งก็ยังอยู่ในย่านเนี้ย เห็นไหมฮะ อันดับ อันดับห้าแล้ววันนี้แย่กว่าคราวที่แล้วอีก ทำคนเดียวมันเล่นไม่ไหวฮะ เกมเนี้ยมันต้องหา หากิลด์อยู่ครับ ผมก็ย้ายกิลด์ไม่ทัน ว่าจะย้ายกิลด์ เพราะว่าไม่มีใครเล่นเลยฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ ทำไมถึงผมบอกว่าไม่มีใครเล่นอ่ะ ดูตรงไหนแล้วเนี่ย เนี่ยเอาเอาแค่ตรงนี้ดีกว่า ผมว่าคิวผมอะแม่งเป็นคิวร้างแล้วว่ะ เนี่ยดูนะ เนี่ยบูก้าเนี่ย แล้วทุกคนอื่นนะครับ ไม่ได้เล่นมาวันหนึ่งสองวันแล้วนะฮะเจ็ดวันนะหกวันอย่างเงี้ย โอ้โหนี่ไม่ได้เล่นเป็นเดือนเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย โอ้ว่าตายแน่เลยว่ะงานเนี้ย ว่าผมต้องย้ายกิวแล้วแหละอยู่ไม่ไหวแล้วเหนื่อย นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้มีปัญหากับไอ้กาแฟนี้มากนี่ฮะได้ได้ไม่กาแฟมาจากนี่ฮะปุ๋ยกาแฟอีกแล้วครับผมเอ้ยไม่ปุ๋ยกาแฟ อะไรวะปุ๋ยอะไรเนี่ยซากปุ๋ยเนี่ยเออ เนี่ยเดี๋ยวก็ไปปลูกเลยเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ซึ่งกาแฟเนี่ยใช้บ่อยมากเราต้องปลูก แล้วพอปลูกก็อย่าลืมนะฮะรดน้ำต้นไม้มาสักหน่อยนึงจะได้เพิ่มผลผลิตนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็พยายาม เอ่อทำอะไรเป็นบางส่วนเก็บเอาไว้ อย่างไข่นี่ก็ใช้นะไข่เนี่ยก็ต้องเก็บเหมือนกันไข่กับวัวเนี่ยเพราะมันเป็น เมนูในกาแฟ เนี่ยต้องเก็บเหมือนกันไม่เก็บไม่ได้แล้วก็ต้องทำพวกเห็นไหมฮะ อ๋อไม่พอด้วย เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะทำเนี่ยอาหารสัตว์ถุงเล็ก ซึ่งมันต้องใช้ดอกทานตะวันกับแป้งสาลีใช่ไหม ข้าวสาลีเออ เม็ดทานตะวันอันนี้อันนี้มันไม่พอสร้างก่อน อืมสร้างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกัน เนี่ยของไม่ค่อยพอ อันนี้ก็ต้องทำเหมือนกันเขาก็ใช้นะ อย่างเมนูไหนที่ทำได้ก็ทำ แต่ถ้าเมนูไหนก็แต่นะครับถ้ามันคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างอย่างอย่างไอ้เนี่ยเบเกอรี่เนี่ยห้ามทำเลยเพราะว่ามันมีของกาแฟอยู่ถ้าเราทำปุ๊บนะมันจะยิ่งทำให้เราส่งกาแฟเอ้ยเราส่ง เราส่งออเดอร์ช้าเว้ย นั่นแหละก็คิดว่าเดี๋ยวเร่งทำออเดอร์ของกาแฟเนี่ยให้เสร็จก่อนซึ่ง ตอนนี้ผมทำไปได้ ทำไปได้ห้าเฟสในหกเฟสแล้วนะ ซึ่งเนี่ยเห็นป่ะตรงด้านขวามือครับตรงเนี้ย มีเวลาอีกประมาณเกือบหนึ่งวันนะครับทำให้ได้ หนึ่งพัน คะแนนแล้วจะได้ข้ามเฟสไปนะฮะ อันนี้มันก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะตรงนี้ แล้วก็ เนยก็ต้องใช้ด้วยเนยเนี่ยเพราะว่า อย่างเนี้ยมันมีเมนูบางเมนูเดี๋ยวผมทำเมนูก่อนมันมีบางเมนูที่อันเนี้ย อันนี้เป็นสิ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำได้ก็คือตรงเนี้ยไม่เกี่ยวกับพวกร้านกาแฟเลยนะครับ ซึ่งเราจะทำพวกไส้กรอกเนี่ยเอาไปส่ง เออ นี่ฮะส่งอะไรส่งเรือฮะ นี่ฮะเรือเนี่ย ยังไง quest เรือมันก็ใช้ได้อยู่ครับมันได้คะแนนสูงมันก็ได้ไอ้โทเค็นเอาไว้แลกของ ด้วย พูดถึงโทเค็นแลกของนี่รู้สึกว่าจะได้ฟรีมาทุกวันนะฮะเดี๋ยวจะลองไปแลกดูนะครับ นี่ฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เลยฮะนี่ฮะ เนี่ยฟรีแบบนี้ เฮ้ย อันนี้ได้ยังวะ อ๋อมีแล้วนี่หว่า ขายทิ้ง ก็ลองไปดูดีลหน่อยครับ ว่าวันนี้มีดีลอะไรดีๆมั่ง ก็ไม่ค่อยมีน่าสนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูพืชผลและสินค้า ก็เหมือนกันครับ โอเค เนี่ยของบางอย่างผมก็ทำเอาไว้ทิ้งเอาไว้จะได้ไม่เสียเวลาทำ อย่าง อย่างพวกแกะไอ้พวกนี้อย่าเพิ่งไป ไปให้อาหารมันหรือว่าไปทำอะไรกับมัน เพราะว่ามันจะรกคลังฮะ นี่ฮะ โกดังผมเนี่ย มันบรรจุได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชิ้นใช่ไหม ถ้าผมเก็บแต่ขวด เก็บแต่เศษแก้ว เก็บแต่ขนแกะเนี่ย มันจะทำให้ผมมันไม่สามารถจะเก็บผลผลิตทางเกษตรอย่างอื่นที่เอาไว้ทำพวกเมนูกาแฟกับเมนูของที่ส่งกับเรือได้นะครับ เดี๋ยวเก็บทานตะวันก่อน เพราะว่าจะต้องเอาไปนี่ทำอาหารสัตว์ เมื่อกี้มีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่ามีสัตว์ในฟาร์มผมเกิดการปิ๊งปังกันเกิดขึ้นครับผม เดี๋ยวผมจะต้องไปทำพิธีการแต่งงานให้เขานะฮะ นี่ฮะ เป็นนี่ฮะ เจ้าหมูครับ เกิดปิ๊งกันขึ้นมาในฟาร์มผมนี่เองฮะ ซึ่งผมได้ทำการออกใบสมรสให้แล้วนะครับ พร้อมกับมีสักขีพยานเป็นลูกน้อยที่ลอยมาจากสวรรค์นะฮะ แล้วก็มีคุณบาทหลวงแมวมาเดินเป็นสักขีพยานนะครับ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็จะได้มีหมูไปเชือดในฟาร์มแล้วนะครับผม <laughs> ว่าทำไม เออว่ะพ่อเป็นลายสีขาวกะๆนะ แต่ว่าลูกเป็นหมูดำเว้ย <laughs> เออ ผสมพันธุ์กันยังไงวะเนี่ย เออ อันนี้ไม่ใช่ปัญหา นี่ครับ พยายามทำนมอะไรไว้เยอะๆนะฮะ ทำนมทำนม แล้วก็คอยเช็คแป้งสาลีด้วยว่าพอไหม เพราะว่าเมนูเราใช้แป้งสาลีเยอะ แล้วก็น้ำตาลด้วย อ่า ผมก็จะแบ่งกันว่า อันนี้ทำแป้ง อันนี้ทำแป้งสาลี อันนี้ทำน้ำตาลดีกว่า จะได้แบบว่านั่นไม่มาขัดกันเองนะครับ อืม เกือบหยิบผิดเอาเต้าหู้ไปซะงั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแป้งสาลีสำคัญมาก เดี๋ยวทำแป้งสาลีต่อก่อน แล้วก็ทำนี่ไปด้วย ดอกทานตะวัน นี่ก็ใช้เหมือนกันเนี่ย ใช้คู่กันมา อ้าว นี่ได้แล้วครับ เม็ดกาแฟผม ตอนนี้เครื่องนี้ที่ผมเตรียมเอาไว้เพื่อทำการคั่วกาแฟ อ่า เอาไอ้ก่อนดีวะ กาแฟห้านาที วานิลาสิบห้า เอากาแฟก่อน แล้วตามด้วยวานิลากันครับ เฮลเซลนัทอีกหน่อยนึง โอเค ช่วงนี้เราก็ต้องทำพวกนี้เผื่อเอาไว้เพราะว่า ออเดอร์นี่เต็มมาก เต็มล้นจริงๆ นี่ฮะ ไปดูว่าเสร็จยังเฮลเซลนัทอะยังไม่เสร็จเดี๋ยวเกิด อย่าไปเผลอกดถุงมือทองนะ วันนี้กดเผลอไปหลายทีแล้วเสียเปล่าๆเลย จริงๆแล้วถุงมือทองเนี่ยมันช่วยลดระยะเวลาในการ ในการปรุงอาหารนะฮะหนึ่งชั่วโมง ผมนั่นไปกดบางทีครึ่งชั่วโมงบ้างอะไรบ้างมันกดไปโดนไงเผลอไปโดน ขาดทุนย่อยยับเลยวันนี้ อุตส่าห์ไปชิงกับเขามานะ จากการแข่งขันพวกเรือบินเรือเหาะทั้งหลายแหล่เนี่ยเอามาผ่านเสียหายหมด อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้เรือเหาะผมทำ quest นี่เว้ยเก็บมันฝรั่ง เห็นป่ะตอนนี้อีกแป๊บหนึ่งผมก็ได้มันฝรั่งแล้วนะ ต้องเก็บทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลูกภายในเวลาหนึ่งวัน ตอนนี้เห็นไหมฮะเหลือเวลาประมาณเอ้ยประมาณสองวันฮะนี่ผมมีเวลาอยู่เห็นไหมหนึ่งวันกับสิบหกชั่วโมงนะครับ ค่อยๆทำไปฮะชิลๆของอย่างนี้ แล้วก็อันนี้คือ กิจกรรมของงานเทศกาลเขตฮะเหลืออีกหนึ่งวันกว่าๆฮะคนที่เป็นอันดับสองนี่พยายาม เร่งเครื่องตีตื้นผมขึ้นมานะครับส่วนอันดับสามผมว่าถอดใจนะฮะเพราะว่าห่างกับผมมากมายเหลือเกิน จริงๆแล้วผมมันจะไม่กดเลยนะไอ้คูณ สองเอ็กซ์ เนี่ยแต่บังเอิญเห็นที่สองนี่เร่งเครื่องขึ้นมาฮะผมก็เลยต้องไม่ยอมนะฮะก็เลยต้อง ต้องกดคูณสองขึ้นมามั่งฮะ เป็นการไล่บี้ที่สนุกสนานมากเลยนะครับ ถามว่าต่างกันเท่าไหร่รางวัล ก็อย่างที่เห็นนะนี่คือรางวัลของหีบที่หนึ่งนะฮะ กับรางวัลของหีบที่สองนะฮะก็เล็กน้อยครับไม่มีอะไรมากมายฮะ นะฮะไม่มากมายจริงๆแล้วอยู่ที่ศักดิ์ศรีฮะ อ่า เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวเก็บข้าวก่อน เก็บเก็บแล้วงงกันว่าเอ้ยจะไปทำอะไรวะ ยังไม่ได้อันนี้ เก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวลืม แล้วก็ให้ข้าวกินซะเพราะว่า อาหารสัตว์เราเสร็จแล้วเราก็ให้ น้องๆได้กินข้าวสักหน่อยหลังจากที่แบ่งไข่ให้ผมนะฮะ นี่ถ้าในชีวิตจริงเรามีฟาร์มแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแบบไก่ก็ไม่ตายวัวก็ไม่ตายอะเพราะว่าเวลามันแก่ชราแล้วก็มีคนเอาไปเลี้ยงต่อครับ อืมตรงนี้อะไรเนี่ยเนินสัตว์ปีกพันขนเหรอเลเวลยี่สิบเก้าก็คงใกล้แล้วนะที่ผมจะต้องได้ตัวเนี้ย ตอนนี้ผมเก็บเงินไว้ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญทอง ก็คงหวังว่าจะได้ใช้งานเนี่ยนะครับ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย เออ ตอนเนี้ยผม ผมไปโหลดเกม Luna M อะไรออนไลน์มาเนี่ย ผมเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเขายังไม่เปิดเป็นทางการนะ เหมือนกับว่าให้ ให้ทดสอบเล่นดูอะฮะ ผมก็ว่า เฮ้ย การเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนกับ Luna ในเครื่องคอมสมัยก่อนเลยอะ จริงๆแล้วผมเล่น Luna มาเมื่อก่อนนะ มีเพื่อน มีเพื่อนๆอยู่ นิดนึง <chuckles> เพราะส่วนใหญ่ปกติชอบเล่นเกมคนเดียว เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาไปตี้กับเขาอะไรกับเขาเยอะแยะครับ ก็คือตอนที่ คือตอนที่เราว่างเขาก็นะ ตี้กันไปเรียบร้อยแล้ว ตีกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่วนมากจะเป็นส่วนขาดส่วนเกินนะฮะ แต่ว่าเกมที่สนุกจริงๆก็คือ ตอน ตอนสมัยก่อนเนี่ย ผม ผมเล่น Luna รู้สึกเมื่อก่อนมัน Luna Plus หรือเปล่านี่แหละฮะ ก็คือถ้าอยากได้ชุด costume แบบฮาๆนะครับ ก็ให้ไปตีต้นไม้ไผ่ หรือไม่ให้ไปตกปลานะครับ เราก็จะได้ไอเทมมาฟรีๆเต็มเลย ก็คือสายฟรีก็คืออยู่ได้นะ ถ้าไม่ต้องคิดว่า เฮ้ย จะได้ที่หนึ่ง มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่ไม่เติมตังค์แล้วก็จะได้ที่หนึ่งอ่ะ มันไม่มีทางเลยครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่แบบอันดับหนึ่งในร้อยอย่างเงี้ย เออ ยังพอลุ้นนะ เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิลด์เขา เป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ประสบความสำเร็จนะฮะ เออ อันเนี้ยพอได้ นั่นน่ะ ก็สนุกดี ผมเล่นเพลินๆนะ มีสัตว์เลี้ยงด้วย แล้วก็มี ไม่แน่ใจมันนานแล้ว แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นนะ พอผมรู้จักกับเกม Luna Plus ใช่ไหมฮะ ผมก็ได้รู้จักกับเกม Legend of Edda ฮะ ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก คือตอนสงคราม เอ่อ ตอนที่มันเข้าสงครามอะครับ ที่บอกว่าต่างฝ่ายต่างไปขโมยไอ้ผลึกกันมาครับ อ่า แล้วก็คอยฆ่ากัน อะไรกันอย่างเงี้ย สู้กันสนุกดีฮะ ก็ตอนนี้ผมก็ลง ลงไว้แล้ว แล้วก็เล่นแป๊บๆเหมือนกัน เล่นได้แป๊บนึงฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวลองทำคลิปให้ดูนะครับ เผื่อแบบมีใครสนใจเล่น เพราะว่าในเกมแต่ละเกมเนี่ยตอนนี้มันมีเยอะมากครับ แล้วก็คน คนชอบแบบไหนเนี่ย เราไม่สามารถระบุได้ว่าใครชอบแบบไหน อะไรยังไงมากกว่ากันนะครับ สำหรับผมเนี่ย ผม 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 เอ่อ ก็ชอบเกมอยู่หลายๆแนวเหมือนกัน อย่างแนวเนี่ยทำอาหารเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ออกมาเยอะนะ แต่เมื่อก่อนผมจะแต่เกม Farmville เนี่ย ก็รู้สึกว่าเออเล่นมานานนะ ไอ้ Farmville มันก็ว่าเออคุ้นเคยดี ก็ ก็เลยมาเล่น farmville สาม เนี่ยครับ จริงๆก็เห็นเขาบอกว่าลองเล่น Harvest Moon กับอะไรนะ ไอ้อะไร Hay Day อะไร อะไรประมาณเนี้ยครับ ผมก็เอ้ย ผมไม่รู้จักว่ะ อืม ก็ ก็เลยก็ลอง ก็ ก็ยังไงถ้าใครชอบแบบไหนก็ลอง ลองหาดูนะครับ เผื่อสนใจ แต่ว่าเออ อย่างผมเนี่ย ผม ผมทำคลิปใน YouTube ใช่ป่ะ ผมก็นำเสนอ เอ่อ นำเสนอส่วนที่ผมเป็น เป็นตัวผมอ่ะ ก็คือผมเป็นคนแบบไหน ผมชอบสะสมอะไร ผมเล่นเกมแนวไหนอย่างเงี้ยครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ คือเราไม่ได้แบบว่าเหมือนรับจ้างเข้ามาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังไงยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำเม็ดด้าให้ดูนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ใช่ไหมฮะ แล้วก็ แล้วก็ดีกว่าเมื่อก่อนตรงที่ว่าหนึ่งมันมันมีปุ่มกด auto ก็คือให้ ให้ไปทำ quest เองได้หรือว่า คือเราไม่ต้องมาหมกมุ่นกับมันนานแต่ก็ยังมีข้อเสียหนึ่งคือถ้าออกจากเกมหรือว่าปิดเครื่องพวกนี้มันก็คือจบเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะแล้วกลับเข้ามาดูในฟาร์มวิวอันนี้ต่อครับผมก็ จากที่เราทำนี่สี่นาทีจะเสร็จนะฮะ แล้วก็ข้าวสาลีเราเตรียมเอาไว้ เราต้องทำเตรียมเอาไว้เสมอครับของพวกนี้ฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอ นะครับข้าวสาลี แล้วก็อันนี้นี่น่าจะเป็นวานิลา อืมโอเคแล้วก็ไอ้นี่ quest เรือบินฮะมันฝรั่งฮะ Mister Potato Man ฮะ แล้วก็ต้องปลูกต่อทันทีเลยเพราะว่าเวลามันจำกัด คือเสร็จเร็วก่อนดีกว่าไม่เสร็จนะ ตอนนี้ผมก็เก็บได้สามสิบห้าแล้วก็คือขาดอีกประมาณไม่ถึงร้อยนะฮะ ก็น่าจะทำ น่าจะเสร็จทันนะผมว่า ส่วนช่องที่เหลือเนี่ยเอาไว้เผื่อปลูกไอ้ของที่จำเป็นจะต้องใช้ใน ในในเมนูออเดอร์ของร้านร้านกาแฟเนี่ยครับ แอบดูสักหน่อยดีกว่าเขาต้องการอะไรคนนี้ฮะ มัฟฟินนี่ยังทำไม่ได้แต่ว่ากาแฟเนี้ยพอจะได้เห็น นี่ฮะเราก็ทำได้เลยฮะเนี่ย รู้สึกว่าเม็ดกาแฟจะหมดแล้วว่ะ ขาวดีฮะ แต่ว่าเราก็เช่นกันฮะ เราก็เพิ่ง สกัดออกมาเป็นกาแฟสำเร็จรูปสำเร็จเหมือนกันนะฮะ ถ้ามี มีอะไรก็ต้องมารีบปลูกทันทีถ้าไม่รีบปลูกนี่เดี๋ยวไม่ทัน โอเค ก็ในส่วนของคลิป อันนี้นะครับ จำ อี พี ไม่ได้ฮะ อี พี เท่าไหร่ครับ <laughs> ก็ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับผม ก็เน้นๆนะครับก็คือตอนนี้ หมกมุ่นอยู่กับการทำออเดอร์ของร้านกาแฟนะครับแล้วก็กับเรือบินสองอย่างส่วนกระดานอันนี้ไม่มีโอกาสได้ทำเลยถ้าทำ ก็โอกาสน้อยมากที่จะครบห้าใบนะฮะซึ่งจริงผมชอบทำ quest นี้มากกว่าเพราะว่า quest เนี่ยมันได้ของแบบเห็นไหมใช้ในฟาร์มเราอะแต่ quest อื่นเนี่ยมันก็ได้ของอะไรก็ไม่รู้ แต่แต่ว่ายังไงต้องทำเพราะมันมีการแข่งแล้วมันจะมีรางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมกันไม่ว่าด้วยความบังเอิญหรือว่า มีความสนใจในเกม Farmville นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับ <laughs> แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ